สาวยุ้ยญาติเยอะ ลบคำดูถูก หาเงินเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงสามีได้ค่ะ ยุ้ยญาติเยอะเจอดราม่าหาเงินเลี้ยงผัว เป็นนักร้องตกอับ ตั้งแต่ที่ก้าวเข้าสู่วงการก็เจอมรสุมเลยแล้วค่ะ ยุ้ยญาติเยอะเองล่าสุดควงสามีอย่างคุณเล็กชูชาติ มาออกรายการเพื่อเคลียร์คำสรรหาที่ว่าทำงานหนักก็เลี้ยงสามี รวมถึงถูกมองว่าเป็นนักร้องตกอับ จนมีเรื่องฟ้องร้องดำเนินคดีกับตลกชื่อดัง พี่เล็กสามีดูแลยังไงบ้าง ดูแลทุกอย่างเลยนะ คนเรามันต้องแบบว่าอะไรบ้างล่ะ นอกจากแปรงฟัน ทำอาหารเขาก็เป็นคนทำ กับข้าว เพราะว่าเราเนี่ยทำกับข้าวไม่เป็นสักอย่าง แปลว่าทำทุกอย่างเหมือนคนอื่น แต่เขาจะทำงานไม่เก่งเหมือนพ่อ ซึ่งเราก็มีผู้จัดการส่วนตัวเป็นของตัวเองที่มาทำหน้าที่ตรงนี้ไปแล้ว งานนี้ก็มีดราม่าว่าหาเงินเนี่ยเลี้ยงสามี ส่วนใหญ่เองพี่เล็กจะดูแลหลังบ้านนะ ซึ่งเราก็ไม่คิดว่าจะฟาดกลับอะไร คือถ้ามีที่สุดจริงๆก็ไม่เคยเลย เพราะเราก็ไม่เคยอะไรกับใคร ไม่ว่าจะตั้งแต่ตอนเราอ้วนขึ้น ก็มีคนทักหาว่าท้อง หรือว่าตอนเราผอม ก็หาว่าเราไปทำแท้งบ้าง มันเหมือนเจอข่าวอยู่เรื่อยๆ อยู่หนักๆตลอด พ่อแม่ครอบครัวเราก็เข้มแข็งอธิบายว่าคนเราเนี่ยมันก็แบบเป็นอยู่ในสายตาประชาชน มันจะห้ามความคิดของใครไม่ได้ ไปนั่งแก้ตัวบางทีก็เป็นข้ออ้างไปอีก เป็นเจ้าหญิงของวงการลูกทุ่งที่โด่งดังมาตั้งแต่ 9 ขวบเลยแล้วค่ะ สำหรับคุณยุ้ยญาติเยอะที่เคยร้องเพลงประกบคู่กับพุ่มพวงดวงจันทร์มาแล้ว และด้วยหน้าตาน้ำเสียงที่เหมือนกันมากๆ คนถึงขั้นลือว่าเธอนั้นคือลูกของพุ่มพวงกันเลยล่ะค่ะ คือความรักที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคอย่างหนักหน่วง จนบางคนเนี่ยสรรหาคำจะว่าเธอว่าใฝ่ต่ำบ้างก็มี มีกระแสเยอะแยะมากมาย ทุกวันนี้เองเจ้าตัวก็ชิวๆก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเธอละค่ะ ขอให้ผ่านในทุกวิกฤตนี้ไปได้ด้วยค่ะ